Successfully.
สวัสดีครับวันนี้มาดู ผักสวนครัวครับรั้วกินได้ผัก ต่างๆครับนี่มีมะละกอ ครับแสงมันน้อยนิดไปหน่อยแต่ก็พอได้นะครับ มะละกอปลูกไว้ครับ อันนี้ น่าจะเป็นกระเทยครับต้นนี้ ครับผม จะมีน้อยนา ปีหน้าก็น่าจะติดลูกแล้วครับ ดูกันตามรั้วครับนะครับน้ำตอนนี้น้ำมา ประชิดรั้วแล้วครับ มะขามมะขามหวาน มีทั้งกล้วยมะละกอ กล้วย เริ่มแทงหน่อแล้วครับ เดินดูริมริมน้ำไปนะครับนี่น้ำ ถ้ามีน้ำทั้งปีอย่างนี้ครับ จะดีมากครับแต่ว่า สี่ปีแล้วมั้งครับไม่มีน้ำมาตรงนี้ ตรงนี้มะเขือครับ ขึ้นเองครับ เมื่อก่อนต้นแม่มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ต้นแม่มันตายแล้ว มะกอ มะเขือมะเขืออะไรกันไม่รู้ครับเป็นน้ำหนามเลยครับ มีหนามเต็มเลย ต้องดูก่อนว่ามันเป็นมะเขือกินได้หรือไม่ได้ มะกอครับเป็นโรคครับ อันนี้เป็นตัวผู้ครับตัดทิ้งครับ ตัดแล้วให้มันแตกขึ้นมาใหม่ เผื่อมันจะเป็น กระเทย ครับนั่นมะนาวครับมะนาว ผงโบราณครับอย่าขโมยนะครับ มะนาวก็ได้กินครับ มีพอกินครับ มีทั้งปี ครับผมนี่ครับดูลูกครับ ครับ ลูกลูกใหญ่ครับ เราก็จะเลือกเด็ดไปกินบ้างตรงไหนที่มันเป็นพวงใหญ่ๆเราก็จะเก็บไปแยกไป ครับผม ลูกมีให้กินทั้งปีครับ อันนี้ครับปลูก ปลูกผักครับ ขุดหลุมตีไว้ให้มันขึ้นตามธรรมชาติ นะครับ มันเป็นโรคครับ เหี่ยวครับมะกอ สงสัยจะ ต้องเตรียมเพาะเม็ดไว้ใหม่ เดี๋ยวไม่ทันรุ่นต่อไป มะม่วงน้อยนา กะเพรา กระเจี๊ยบ งามๆครับ ครับกระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบยักษ์ กำลังเริ่มติดลูกครับ ลูก มดอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มเลยมันมากินอะไรไม่รู้ ครับกระเจี๊ยบกะเพราแซมกันอยู่ครับ เป็นดงเป็นป่าไปครับ นี่ครับขุดหลุม ปลูกผักไว้ครับ เจ็ดหลุมครับ ตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบ
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้น่า จะต้องปลดระวางแล้วครับเดี๋ยวเก็บพันธุ์แล้ว หว่านไว้ต่อ ครับ กะเพราก็เหลือกินครับ ต้นเล็กต้นน้อยมีขึ้นเต็มแซมมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ แต่เราไม่ค่อยได้รดน้ำ มะกอต้นนี้ก็ มันเหมือนจะไม่ดีเราก็เลยตัดแล้วก็ให้มัน ขึ้นมาใหม่ครับเนี่ยครับ เป็นโคนใหญ่เลย เดี๋ยวเรา จะต้อง ให้มันสู้ชีวิตขึ้นมาใหม่ ต้นไหนออกมาหลายกิ่งครับต้นนี้ ต้นไหนสู้ได้ก็ มีชีวิตอยู่ได้ กะเพรา
The Bluetooth
มีมะกอกโน้นอีกต้นหนึ่ง
is connected successfully.
อันโน้น เรียบร้อยไปแล้วครับตายไปแล้ว น้อยหน่า อันนี้บ่อ บ่อบ่อพักน้ำแต่ว่าเลี้ยงปลาดุกไว้ กันยุง ไข่ ครับผมก็คือวันนี้ก็รดน้ำด้วยอาศัยรดน้ำเพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันแล้ว ครับแล้วก็ใช้หอยโข่ง ต่อกับขึ้นตัดหญ้าครับ ฝั่งนี้ก็ เป็น กระเจี๊ยบครับเป็นกระเจี๊ยบดอกแค มะละกอน้อยนาปลูกรวมๆกันไปครับ ครับใครอยาก เก็บหญ้าไปให้วงให้วัวครับมีครับ เขียวดีจังเลยครับ ครับมะละกอ มะละกอก็ กินจนเบื่อครับเดี๋ยวกิน ใครมาก็ ให้หมดครับ ให้ไปกินนะครับไม่ได้ให้ไปขาย เพราะมีบางคนขนไว้เป็นกระสอบไม่ไหว คนอื่นเขาจะไม่ได้กิน ครับน้อยหน่านี่ก็ ปีหน้าก็น่าจะติดลูก ครับผม ครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ